สวัสดีค่ะ เออมา มาเบิ่งแม่ยายลี่แม่ยายลี่พาไปเบิ่งสร้างสร้างทำบ้าน สร้างทำบ้านแม่ยายแม่ยายลา นี่เจ้าของบ้านเพิ่น หลังบักใหญ่ อืม
ไปอันพวกเก็บผักมา
นะ
พวกเก็บผักมา
ผู้ใดผู้เก็บผัก
เออ พวกเก็บในตัวอันยังก็ตะบ้านนะ
อ๋ออยู่บ้านอยู่ไสอยู่ประเทศอื่นน่ะบ่
เออ
อืม ไสล่ะสร้างไปไสล่ะสร้าง
ผมไปถ่ายเอาองค์โดยพุ่น
แม่นบ่
แม่นแม่นเอาองค์โดยผู้เดียวก็พอแล้ว
เอาองค์โดยคนเดียวก็พอบ่
เออ คุ้มได้เจ็ดคนพุ่น
<laughs> อิหยังคือ
บ้านนะบ้าน บ้านนะดาวหันทาง
เออ หันหามาเบิ่งดูสร้าง
โอ้ยบ่เอา
จักกักแล้วบัด
จักคักแล้วบาดย่านเมียคักๆบาด
เออพอแล้วเจ้าทางเดียวด่านของก็
โอ้ย่านเจ้าของ รอป่านนี่คือสิย่านเจ้าของหวะย่านเจ้าของย่านมันภรรยา
โอ้
นี่ เบิ่งห้องเบิ่งห้องซื่อๆดอกบ่ได้ถ่ายดอก
เออ
เบิ่งห้องซื่อๆดอกพุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ด โก้คือหยังนี่
ป้าน่ะหาวแต่ผู้นั้นผู้นี้แล้วบางอย่างของ
เออย่านของเลยค่ะว่ามัน
ย่านของบ่มี
ย่านของบ่มี
มันมีของได้อยู่ย่านของบ่มี
นี่ อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำ มืดคือเลย ยังบ่ทันเสร็จ กำลังก่อสร้าง กำลังสร้างบ้าน
แรกนี่ก็ยกพญาลำบัด แรกยกพญาลำอยู่
อืมเมืองฟ้าเด้อเมืองฟ้าทั้งเทิง ฟ้า
เป็นจะมา อุ้ยมาเปิดกระทั่ง
โอ้บ่ตกหรอกมันแก่ปาน
ใส่นอพระเอกอยู่ใส่นอ
โอ้
ฮ่าฮ่า
ตาย
เออ
โอ้
เออ
มีผู้สาวอยู่บ่ ตั้งนี่
สร้างเด้อนี่สร้างเด้อนี่
โอ้ สร้างรูปรอหลายเลยว้าย
เออสร้างรูปหล่อหลายอ้าว เออเว้าที่ล่ะ
บอกบ่เป็นนะครับสร้างสร้างบอกบ่เป็น
มีอะไรก็พูดเออ เออสร้างเป็นเป็นแต่สร้างบ้านบ่
ครับ เป็นแต่สร้างบ้าน
เออ
เบิ่งเอาโลดครับฝีมือการทำบ้าน
ฝีมือเด้ดีบ่ติดต่อได้
ติดต่อ ติดต่อได้ครับ การสร้างบ้าน
เดี๋ยวฮะเดี๋ยว ฮะ เอาเว้าเว้า
บ่แล้ว
อ่า เอา
ติดต่อได้ครับเด้อสนใจติดต่อเบอร์โทรบ่มีดอก เบอร์โทรเมียบ่ให้มา
ของที่ได้ตนจ้ะ เมียบ่ให้
เมียบ่ให้มา
เออเบอร์นี่
เบอร์เมียบ่ให้มา
เออปากต่อปากเนาะจังได๋เนาะ
แม่น
เออ เห็นเจ้าของอยู่ตัวน่ะ
เห็นอยู่
เออ เออ
บ่ได้มันบอกความจริงเด้ต้องบอกความจริง
เอออันแนวนี้ต้องเว้าความจริงเนาะอืม
แม่น กินให้ขำนะครับเด้อ ไปเอาเบอร์ยายเปียวบาน
เอาพ่อใหญ่เปียวเนาะเนาะ พ่อใหญ่เปียวนี่ลี่เด้อพ่อใหญ่เปียวลี่ป้านี่ว่าโอ๊ย ก็ฝากเนื้อฝากตัวซะตัว แล้วใส่ล่ะร้อยไปใส่ละบาด
ได้ลอกแล้วซ้ำนี่
อึบนั่น
คืองามอยู่บ่ยายดิ
อะไรคะ ฮะ
สวยบ่ บ่คืองามอยู่มึงดู
ฮะ
บ่กูอันนั้นไหม
ผู้ใด
กูเจ้าถ่ายไปให้เบิ่ง
ผู้ใดถ่ายไปให้เบิ่งนี่
นี่กูเจ้าส่งไปหา
ข้อยบ่ได้ส่งไปหาเด้อข้อยไปสาธารณะ
บ่
ไปทั่วทีปทั่วแดนโลดเดะ
บ่
เออ
ลอกได้ได้ซ้ำเนาะตัวนี้
อืม
เออ
ลอกได้ก็พันไว้เลย
บ่ตัวนั้นสิอืมบ่ลอกบ่ได้นี่
แม่นบ่
โอ้ยังกะสีนี่ลอกบ่ได้เลย ต้องเราคือพัน
สร้างเปียว งวกมานี่เบิ่งก่อนน่ะ ย้านหยังเดี๋ยวนี้ หันว่าสิฝากเนื้อฝากตัวว่าอยากได้งาน
เนาะ
เด้อ
ที่ได้อีหยังเขา
โอ้ย เอาบ่ได้เด้ก็ต้องมีเจ้านำเด้จั่งสิได้ เออสร้างหน้าตาแนวใดเขาก็จะรู้ตัว
ทางลูกรอนี่เขาแพงเขา
เออเขาก็จูบจูบใส่แล้ว <laughs> สร้างลีหน้าลีตาแนวนี้มันคือบ่ เออ สร้างนี่มีแต่ผู้งามๆเฮ็ดงามๆเด้ สร้างฝีมืออย่างเดียวเด้นี่ อืม ไม่ว่าเฒ่าแก่นี่บ่ได้ฮอดซ่าเด้ ปล่อย คันสร้างเฮ็ด บ่ได้ว่าสิให้ผู้ใดมาคุมนะ คุมเจ้าของเอง ไผสนใจแล้วติดต่อ เออสิต่อต่อนำสร้างโดยก็สร้างเปียวนำตัว สร้างเปียวยังเห็นแต่ดากคือกันแหละกับไปใส่อันเจ้ เห็นแต่ดากดากก็ได้บ่คือดากเขานะเพิ่น จักดากแนวใดดากแนวนี้ดากบ่มีราคาบ่บ่มีบ่เมินน่ะอย่าเว้าหลายคันดากมีราคามันสิลี้หน้าแนวนี้
รถสายโซ่หนา
อีกหน่อยฝนก็ตก
โอ้ยสิอายเฮ็ดหยังว่ามันปอบเด้
อายแล้วเนาะ บ่าวบ่าว
บ่นู้นล่ะเอาเอามาแป๊บเดียว
โอ้ยการไหลเลย
เราได้เมียกันย้อนเมียกลุ่มโมได้หัน
เออ
โอ้
อืม
เฮ้ยจังสั่นบ่ซั่นน่ะ
อืม
เว้ย
เมียกลุ่ม
บ่บอกแต่
เนี่ย